กิมพ์พีบอกสามได้ไหมครับตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วนะฮะลมเริ่มมาเห็นใบมะม่วงเริ่มปิวแล้วนะใบมะม่วงเริ่มปิวต่อไปบล็อกที่สามนะครับเล็กเคยร์เอลสตีป์มีไว้สีสามเล็กเคอร์อลสตีป์มีมะม่วงเออแค่นี้แค่นี้บล็อกสามไปไวนะฮะบล็อกสามไปไวนะฮะเดี๋ยวจะรวบบล็อกไม่ทันสีสามสอง เลเอร์สเตปนี huh. <laughs> ้เกฟวายบัมโบเชสกลับมาล็อก Back ล็อกวางสไลด์เบบี้เอ้ยบัมโบ่ไวเกินไวเกินใจเย็นเย็นสเต็ปนี้เสร็จแล้วเกฟวาบัมโบไว้รอก่อนสี่สามเลเกอร์สเตปนีเกฟวาบัมโบมาชิ้งไว้ มัมปุเออแค่นี้ต่อซ้ายสีสามล็อกแบ็กล็อกแบ็กล็อกวางสไลด์อัพแค่นี้ก่อนใจนใจซ้ายสีสามสองล็อกแบ็กสไลด์ล็อกวางอัพเบบี้เอาใหม่ล็อกแบ็กล็อกไลด์อัพเบบี้ lock back, lock, slide, up, เออล็อกสไลด์ล็อก วางไลท์เบบี huh. oh. uh ้ล็อกไลท์อัพล็อกไลท์อัพเบบี้เออมาโโอเออออกยังออกยังประมาณนี้ประมาณนี้ <c oughs> ลงลุกหาะใจดีใจไม่ดีเล็กเออสเตนี้เก็บไฟโบเชกกับล็อกแบ็กล็อกไลท์ Baby ้เอาใหม่ครับ one, เล็กคือเอลสติปนี่เก็บไปโบเดินกลับไปล็อกสไลด์ล็อกวางสไลด์มาร์ b เบบี้เล็กคือเอเอาแบบไม่หมุนก่อนเก็บโ ah. อมาร์ดล็อกวางข้างล็อกวางยกเบบี้เออขยรยไปทางก็ย่ำหลอเอลสติปนี่เก็บโอเก็บ บมาร์สล็อกแบ็กล็อกมาร์สมาร์สเบบี้เออใครยกได้ยกนะ <laughs> back, ang, mark, เลคเกอร์เจสติฟนี่เจฟยวีย์มาร์โปล็อกแบ็กวางมาร์สเบบี้เอออย่างนี้แหละเลคเกอร์เอลใครใส่ออปชั่นไหนใส่ได้นะบอกงี้ไม่ยากล็อกสไลด์ล็อกไลท์อัพเบบี้ทึบทึบ เล็กเอาสุด oh. ท้ายทึ๊บทึบทึบเต้นแข่งกับฝนกับฟ้านี่นะอุ้ยทึ๊บ baby เอ้ากลัวๆวางสไลด์อัพเบบี้เอาใหม่มาโปโฮไวเออเฮอออ่ารวมนะทีนี้รวม รวมแค่ไหนแค่น,นั้นสามบล็อกแค่ครึ่งชั่วโมงเตรียมตัวหนึ่งสองสามนะครับมัมโบ่ติดไปติดไปผมกิม่ห่วงละแค่ไหนแค่นั้นเลยผมกิมรอดแล้วสามบล็อกสีสังหนึ่งสเต็ปนี้ล็อกแบ็คเดินกลับไปเดินไฟโอเวอร์ยกเข่าเชิดชาบบี้มาร์ทบ็อกสิบเล็กเธอสองที่สเต็ปนี้เลย บล็อกแบ็กไปยกเข่าขึ้นมาครับจ่าชาเบบี้บล็อกสเต็ปครับแล้วเล็กเธอเนาะบล็อกสองครับเบบี้สไลด์ยกวางเทิร์เบบี้เบโปโฟเชงนีเธอสเว่ห้าหกเบบี้ทิกสไลด์ยกวางบล็อกเบบี้เวบโปเจร เทคนิคบ้าเจ้าเวบล็อกตามไปเจสติฟนี่เกปโปเธอกลับมาล็อกสไลด์ล็อกสไลด์อัพยกเบบี้เธอแอลเจสติฟนี่เกโพฉันรอดแล้วฉันรอดแล้ววางเบบี้ไปบล็บอกนึ่เจสต็ปนี่ล็อเกเธอ เก็บโอเฉยแชาบี้บ็อกเล็กสเตนนี่ล็อกล็อกไ่เก็บวายยกเข่าเจะชาบีบีมาร์ทบล็อกหลังแล้วเล็กเกอร์สอบทีบล็อกสองเบีบีวางสไลด์ยกวางมาร์ทกับบีนอนแฮกิ๊บโปเชยยกเข่าสาเว เบบี้วางทิกสไลด์ยกขึ้นมาร์ชแเบบี้เก็บโบโอเชงดีมาร์ชเซเว่บล็อกสามเล็กเจอเอลสเต็ปนี้เก็แบบโบรีเวิร์สล็อกแคบปบสไลด์เแบบี้มาร์ชเล็กเจอเอลสเต็ปนี้เก็แบบโบรีเวิร์สล็อกแบกบ ล็อกแบ็กไลท์เบบี้บล็อกหนึ่งเซฟหนี่ล็อกแบ็กเดินกลับเกฟวายโอเวอร์จัลช่าเบบี้บล็อกเซฟสี่สามจัลเซฟหนึ่งสองสามล็อกแบ็กครับเดินเกฟวายยกเข่าขึ้นมาชัชาเบบี้บล็อกจัลเซฟครับเล็กเตืนสองทีเบบี้คลิกสไล์ ยกวางร็อกวางเก็บไป้นอนฟิกโกเชคเส็บีเทอร์สวีเบบี้วางไลท์ยกไว้วางฮึบเก็บไป้นอนแอบฮึบึบเทอร์สวีบอกสามเลคือลสเต็ปนี้เกปโปรีเวิร์ดล็อกสไลท์ล็อกสไลท์เบบี้ เจอกับเล็กเกอร์แอลเติดตดีครับเก็บโบรีเวิร์สร็อกแบ็กล็อกวางไลท์เบบี้บล็อกหนึ่งเซฟนี้อีกหนึ่งรอบกวา่าซ้ายแล้วเดี๋ยวข่าบล็อกแล้วนะครับจจเจอชาเบบี้บล็อกเซฟเล็กเกอร์เจิดติดมีร็อกแบ็กเจอกับปังเก็บโบ ใช่ๆย,ยกข่าวใช่ๆ baby box step liquor box สอ p baby ก,กับ k i c k slide ยกวางเทนมัมโบยึดไปนอนโปรชิงดีเธอฮึบวาง slide ย,ยก baby grab i yeah liquor sway liquor sơ tập truyền Kế back, hắn Lắp bạc Cho Để Hơi Cô kìm lột nạn lên Kế Lắp Quá Để bị Mambo